ถ้าเลือกครบเรียบร้อยแล้วก็มากรอกในส่วนของค่าลดหย่อนเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ดูคลิปเก่าได้เลยนะครับ แล้วก็มาที่หน้าคำนวณภาษีนะครับ เวลาเขาคำนวณภาษีให้เราเนี่ยเขาจะคำนวณโดยนำเงินได้แต่ละประเภทมาหักค่าใช้จ่ายของแต่ละตัวเนาะ ดังนั้นไอ้เงินได้ที่เมื่อกี้เราเลือกเนี่ยเขาก็จะบอกว่าแต่ละประเภทหักค่าใช้จ่ายได้เท่าไหร่นะครับ ในส่วนของค่าใช้จ่ายก็จะระบุบอกไว้ ส่วนเงินได้ตรงนี้เนี่ยเขาจะรวมยอดทั้งหมดที่เรากรอกมาให้เลย แล้วก็มาแจกแจงรายละเอียดของการหักค่าใช้จ่ายเป็นหลักนะครับ นี่ก็คือตัวอย่างของเงินได้หลากหลายมากมายแต่ละประเภทนะครับ ดังนั้นสุดท้ายสรุปสั้นๆนะครับ ใครที่มีเงินได้นะครับสิ่งที่ต้องรู้คือจำนวนเงินได้ครับ รู้ว่ามีกี่บาท อันดับต่อมาคือแยกประเภทเงินได้ให้ถูกต้องครับว่าเงินได้ของเราเนี่ยมันเป็นประเภทไหนตามกฎหมาย อันนี้สำคัญมากๆเลยจะได้กรอกให้ถูกต้อง เพราะว่าเวลาจะยื่นภาษีสิ่งที่มันต้องเริ่มต้นนะครับคือการกรอกประเภทเงินได้ อาจจะเช็คข้อมูลจากระบบ My Tax Account ของสรรพากรส่วนหนึ่งได้นะครับเพื่อให้เป็นแนวทางในการตรวจสอบข้อมูล แต่ว่าอย่างที่บอกนะถ้ามีมากกว่านั้นก็ให้ยึดตามข้อเท็จจริงที่เรามีนะครับไม่ใช่ยึดตามตัวเลขที่สรรพากรแจ้งมา เพราะว่าหน้าที่การยื่นภาษีเนี่ยหรือว่าหน้าที่การนำส่งภาษีที่ถูกต้องเนี่ยมันเป็นหน้าที่ของผู้มีเงินได้เราทุกคน